สาวนางลำมาน้องบาดบ่อยากจากน้องมาเห็นอายพาอวดน้องบ่จากจากเมื่อเทลาบ่
เออที่ยังเมือบ่กี่นก
ตัวเต้นตัวเต้นนี่สุดในบ้านนะ
มีทางการละแต่ยังคำพาย
อันน้อยนี่เป่านะ
ลาบอกนางละแต่เพียงขอเนยมาแต่เงินนาลีก็มีเงินหนักน้อยเจ้าก็เอามาปันขอบใจมือนี้แล้ว
น้อยซ่อนเลยเป่าอยู่นอน
เจ้าพาดมีเงินแสนแล้วพาดมีเงินพันเจ้าก็เอามาแบ่งเจ้าหักแพงหมอลำหมู่คอย
รับรับมา คืนบาทหนึ่ง
เจ้าจังแบ่งปันมาเด
เอาเลยเด้ค่อย
นอละกับท่านละแต่แม่น คือมาสุ่มแป้งน้อยมาแต่สามือกันดังดังเจ้ามันเป็นตำรวจหรือที่เป็นไทยหานก็ตามเนื้อสินนา
เอาแกบ่อยู่อ่ะคือบ่มามันคือบ่มา เรียกมานั่นแหละ
ทั้งกี้มีเงินสันคือเต
สดๆได้นี่นะ
มันก็ยากแล้วเนาะ
สาวละคำนางกี้หมายนำมาละแต่แม่นเมื่อสู่
คำสร้างเบ้ายั่วเอาเลยเฮ้อเลย ค่อยเบาค่าดองค่อยเฮ้อเลย
แล้วบาดนี้คอยจีเจ้าผู้วางเงินหมื่นสาวหมอลำบ่มีอย่างที่ไปปังมาแต่ท่านคำพายละกับแม่นท่านสมแพง เจ้ามาวางเงินแสนสาวสีปอนบ่มีอย่างที่ไปให้มีแต่แก้มเบื้องขัวรับเอาได้บ่นอบ่าวสองแพงเอ้ย
รับได้หมดเลยเด้อ
ที่บางเมื่อใส
แต่แกบอลลุ่มเลย
มาแต่แม่นลาแม่นแก้เบื้องซ้ายอันว่าแก้เบื้องซ้ายที่วางเมื่อคำพายที่เอานำได้บ่นอ
เอาได้เด้
คือว่าแก้มสาวนางลำนะแต่แม่นเบื้องขวาที่วางเออสมแพงแม่นไอบีจีได้บ่คันว่าไอบ่เตีย
อ
เฮอออกแก้มสู่คนจีเป็นไปได้บ่นอไอคอยส่องแย่งเอ้ยตกมาในคนนี้
โอ้ยเมียบ่มีหอมเลย
เอาเลยเอาเลย
เนาะ
ไอ้ผู้บังละแต่แม่นเงินหมื่นเนาะไอ้นอน้องฮักไอ้สามมือดังคำแดงบ่าวสมแพงเอ้ยนับแต่น้องพัดได้แพงสาย
ไหวผู้บ่าวโสดได้นี่
คือแต่บ่าวละก็ยังคำอายละแม่นแม่ละแม่นเสือ
ผู้ดังต่างสูงได้หอมเราได้เนาะ
สาวมาเด ละแต่แม่นคำย่อ
เอาเอ็นลูกโพเลยละหาอะไรได้
และอายเอ้ยมันจริงเป็นอ้อมซ้อม
เออ
เอาแม่นะเอาเอ็นลูกโพเลยนะ
สาวเมื่อดังคำสาวเทลาโบ
ห้วยหาญาติเอากระไดหรอบ่เนาะ
คือว่านักก็เก่าละ
กันญาติเอาเว้ย
เออ
คือดวงแม่นแก้ว
ข้าไม่ค่อยบ่มีแม่ข้าค่อยบ่เอาเลย
นี่ก็ได้เขาก็ญาติเอาตัวเนาะ
คือว่ามีมาแต่แม่นอยู่แล้วละใจกาแน่นอนอาดีแล้วไอ
ญาติเอาเนาะ
เอานี่
ผู้เป็น
เอานี่ต้องได้กำไรอะไรบ่ได้
แล้วแต่แม่นไทยหานบัดนี้นาเงินสาเลยพี่ก็ยังบ่อยู่
ซื้อกำไร บ่ให้ บ่ให้งามเลย
น้องขอเป็นสู้มิ่งแก้วส่วนแล้วอายจีปันโทนแล้ว คันบ่ปันมือคำจีพอปันมือสวยจีได้บ่เบาคำพายไทยหานละแต่เบาสุมแพงไทยหานเวลาสายไปกัน ไอ้จริงแบ่งพอน้อยเวลามันเล็กน้อยจังคอยจอดลอยเอาจีได้บ่ บ่าวสองแม่เงยคันพี่เป็นแนวนี้ น้องจีลงน้ำอายน้องอายน้อคันว่าพอเป็นเบ้าก็เอากับเข้าง่ายเท่านั้นแล้วคันว่าสายบ่เอาก็พอกินแก้มเรา คันว่าอายยังตีน้องเขาข้างตามแก้วก็พอมีไอ้อายเอ้ยอันว่าราศีน้องต้นโต พี่ก็ยังพอใส่คันอายเอาบ่ได้ปะไว้เออหมู่สาวเมืองก็เป็นเรือน้อยนอ แต่ว่าตังละแต่แม่นใจมากน้องอายนอน้องจีปันโจยามาแต่ตามใจบ่ คือแต่บ่าวคำอายน้องมักอายบ่เฮอบางเมียโกกเนื้ออายเนื้อคันว่าสาวนางลำมักสาย บ่เฮอบางละแต่แม่นเมียละแต่ทางลูน้อยบ่เฮอบางบาดโจยบ่เฮอปล่อยวางมาน้องจีว่าน้องมักอายเอาเวลาแบ่งไปหาเท่านั้นแล้ว คันว่าใส่มีปัญญาบัดที่เอาแล้วก็ยังเมียน้อยคันบ่ยันไม่เหนือพ้นปล่อยเอาเมียน้อยก็บ่กลับเออไอเนื้อ
เมียสองเด้อบ่เมียน้อยเมียสอง
คันว่าเป็นแนวนี้เฮอไอฟังคำสอนเนื้อสายแห่สีปอดน้องจีบ่คันไอปะแม่เหนือ ลาพ่อป่าละคือดังป่าพาง่ายยาวางเออไอเนอคันไอวางเมียกันละพ่อคือแต่วางป้าเขา คันว่าใส่ไอที่ปะแม่เขาแนวนั้นจีบ่เป็นไงไอเอ้ยคันที่เป็นแนวนี้เออไออยู่เย็นสุข บ่มีแนวอุกสาวนางลำคือแต่ยังบ่จอคันมาบ่ได้แท้พอเจ้าอายพอกินเหล้าเออมื่นคอเท่านั้นแล้ว แต่ว่าตังคือแต่แม่นใจมากคือแต่สมแพงอายคือยานใดสาวหมอตอกเลยบ่ป่าจากคำน้องแท้น้อง คือแม่บ่าวสมแพงยานได้สาวหมอลำมาแต่บ่มีความเว้า อายน้อง
เอาเลย
แกเพื่อจะได้รูปเบอร์ได้
ว่าแต่ยามได้สาวเท่าเปิ้นอายจังบ่ลงน้องแลน้องคันตีเป็นแนวนี้
แม่แม่เพิ่นยันอัน แม่เพิ่นจะได้รูปเบอร์มาตอบลูกมาแล้ว
คันว่าคืออันจังว่าสายละได้เมียหมอตอพอได้พอปานได้นาดงนาได้ใส่ คันได้สาวหมอลำมันก็คือละได้นาตีนบ้านไอ้บ่จานว่าจีจูทางจนเนอไอเนออันว่าคนคือน้อง
ได้ตุ้ยเอาข้างๆได้ เบิ่งอย่ามา
เดี๋ยวพ่อขวัญมาเลยเนาะพ่อขวัญมาเลยเนาะ
อันว่ามือสิบนิ้วเอาต่างดวงดอกยอก็ได้นาอันว่าหัวและคอเอาต่างดวงดอกไม้ก็ได้นาสีขอน้องหมุนใส่ราคาดีก็มีอยู่ คันว่าลงเป็นสุแก้วอีนางน้องบ่ยันขาดทุนฮอนเนออายเนอคันไปมักสาวเด็กเขาจีบ่ฮู้น้ำแฟงอายคอยส่งแพงเอ้ย
มันทำบ่มันถ้าบอกมันจะมานี่ มันก็มาอยู่นำเดียวลนเด้อ
คันว่าสายก็ไปมักสาวเวงเขาบ่ฮู้น้ำอ้อยคันไปมักสาวนุ่มน้อย
มักอยู่ว่ามักอยู่ว่าได้ตุ้ย เอาเถอะเลยได้เอาได้เอาได้
ที่ของจอยยานขาดทุนได้อายเอ่ยแต่ว่าเอาสาวเท่า
เอาบ่เอาบ่
กำไรทุกเม็ดเลยนะ
คือนางเอ่ย
หมูยักษ์
คันบ่มีเงินหมื่นก็ยังมีปัญญ
ยืนยันอยู่ได้สองอาย
เอา
าคัน
น่ะ
แล้วเบาๆเด้อ
บ่มีปัญหาก็ยังมีความเมาคันว่าสาวเท่าคือดังน้อง
เราไป เรายินเรา
ฮะ
และความหู
เราเรา
เรายินแล้ว
หอบโตเป็นเอาอายเอ้ยอายคอยส่งแพงเอ้ยคันว่าเป็นแนวนี้
เอามาได้ไหมนี่น้องใส่ได้ไหม ระวังยา
ไอ้เสริมแพง
มันก็อ่อนซ่อนแล้ว
นับแต่สม
มาโอนกา
ก็นกเลยเนาะ
แพงอายน้องอายน้องคันน้องเอาแบบนี้อายบ่แม่นจีอุกใจยันได้น้องบ่แม่นจีกินบ่
แล้วโอนกามาแต่รัสเซียเด้อ
บ่อุกใจเด้อบ่อุกใจบ่อุกใจ
กินฮอดเข้าง่ายบ่อายเอ้ย ยันว่าสายอุกใจยันได้สาวสีปอนยันบ่กินฮอดเข้าปันยันแต่คำมืดนั้นบ่ทั้งอยู่ทั้งนอนลาแลนอ
เอาไว้น้องทรายได้ไหม
อ่อนซ่อนเด้
น้องกี้อ่อนซอนอายก็ทางไปทางโทน้องเฮาเอาย่ออายเอาแท้ก็บอกกำเนื้ออายเนื้อ
บ่กำเด้อบ่กำเด้อเอาเลยเอาเลย
ลาตอนใสว่าแต่แม่นโศกใหญ่คันว่าไอ้ได้
ตุ้ยเอาได้
เอา
น้องน้องได้อายก็ว่าตอนบุญมีเท่านั้นแล้วน้องกี่มาคุณไทย
ตุ้ย เอาบ่ เอาเนาะ เอา
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เอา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 
โสดโสดเนาะ
น้องกี่มาคุณเออละแต่แม่นอายคำพายเป็นทหารลาบวก
เออเอารถเด้อ
โอ้บ่ได้เบอร์บ่ได้เบอร์
นางพรมาลี
บ่ได้เบอร์เอาเด้อ
เออ
ลาแม่นไว้พอในละกับไอ้สมแพงมาแต่เป็นทหารสามือกันดังดังเฮอไอขึ้น
ฮ่าฮ่า
หาแม่นได้เป็นนายมาแต่ขึ้นหลายหลายเฮอได้เป็นนายพลนะแต่แม่นละแต่ยังผู้ใหญ่คันบ่ได้แท้แค่เออเจ้าเป็นกรมใหญ่การเมืองเออไอเนื้อ ชีวิตเธอเจ้าเนืองเนืองปีเจ้าเก่งเท่านั้นแล้วของป้าเจ้าคือเข็ดดังขวัญทองมา คือแต่สามองเจ้าดีไปเวมาแต่แม่นกว่าเก่าเจ้าแห้งเท่าความเบาแห้งดูดดึงพุ่นเนอเนื้อ
เออจะได้เป็นนายฝีมือ
เจ้าเป็น ละแต่แม่นในใหญ่ไปบันเตอร์เพื่อนได้ถือตาบ้านนี้ก่อนไปบันเนื้อไปแดนไกล เฮอเพิ่นได้นับหน้าเฮอเพิ่นอาปะเบาเฮอเจ้าได้ขึ้นสั่นทางนั้นตลอดปีบุญเนอเนอเฮอเจ้ามี
ไปมาแล้วไม่ได้สามคน
เจ้าบ่จอกจากเทื่อบ่ค่อยระบดเอา
นาเสีย
ไอ้จีทอง
บดเอาได้นี่ได้
คอยจี้ไป
ว่าอะไร
มาแต่เป็นคุณไข้คอยจี้ไว้พรเธอเจ้าได้
เอาลิ้นแม่เอ้ย
เว้ย
ละเหม็นสิ่งดีๆ
ไอ้เรายินสปาเท่านั้นไหมก็
จอกเล่าอยู่ใส่เอาแต่ก่อนก็ยินสะพานอันนี้นะ
คอยจี้มาคุณเจ้า ละคือน้ำเงินฟ้า
ไปกินไป
โอ้ยจะพอหำคอเนาะ
อันว่าเจาะยาดีเปล่านางลำว่าจีมาคุณเจ้าคุณเฮอได้
ทุกคนนะความอยากกินเหล้าฮะนะไปซีมเหล้าอัน ผู้บ่าวบ้านสาว
เออ
เป็นนายเสมอเมื่อคุณไทย
ไปซื้อเหล้าอันนะไปซีมเหล้านะผู้บ่าวบ้านสาว
ไปเที่ยวนี่เมาทำเนี่ย
อันว่าคุณเฮอทานสองท่านเจ้า
ไปซีมเหล้านะผู้บ่าวบ้านสาว
เออเนี่ยละเออ
คุณได้ ละคุณกว่าคุณคุณโอเนอว่าแต่คุณมาให้
ข่าวสีท้องมาอยากเมื่อบ้าน
แซ่บแล้วแซ่บ
ว่าใส่
มื้อนี้นะ
แล้ว
ดีนั่นแต่แม่นก้อนเก่าคุณเฮอเจ้าดีแท้สุขปาการคุณ
โอ้แซ่บแล้ว
เมื่อคืนนี้จะไปห้วยหงส์
อ่อนอสุขใดที่ประเสริฐ
นะ
สองจอดนะ
และแม่นคนใดที่เลิศล้ำมาหือหุ่มเข้าสู่แนวดีใจบ่
ไอ้ไผ่
ไว้บนโซกไว้เสือน้ำเจาะยา
นี่สามไอ้น้องอะไรนี่
สาวจี้ไว้บนใสไว้ไปตามโจเราไว้เฮอสองท่านเจ้าดีเทพสู่อันบ้านนี้แล้ว
ตัง
เออ
สิบมือยาสู้หนาว
เอาไปเลย
คือมาสาพันปีมาแต่ยาสู้ไข่เป็นดังต้นดอกไม้
บอก
ลาใส่เรื่องแต่ละวันบุญห่อเนื้ออันว่าน้ำยาที่
บอกเขาจะเอาแล้วเขาจะเอาแล้วเขาจะเอาแล้ว
เฮ้ย
สไตล์มือบ่เป็น
น้องจีแบ่งและก็ยังไปหาบัดนี้แล้วอันว่าน้ำยาที
มือเจ้าจิกไปได้ละ มือเจ้าจิกไปได้ละ
่พอเลย
จับเลยจับเลยเอาจับเลย
น้องก็จีให้แบ่งบัดนี้แล้วความฮักแพงแก่อายดังนี้บ่
เอาเลยนะ โอ้จับมาได้จับมาได้
ยิกได้แล้วมันก็ดีแล้วบอกมือนะจิกไว้นะ
สองสายแลกะบ่อันท้ายหานลากแต่คือตนอาย บ่ได้ไปแนวหน้าบาจาคือแต่ก่อนบ่ได้ไปตาแดดฮ้อนคือหลายปีก่อนมาหลังบ่สายเมื่อยมีแต่นางห้องการ
ฮะ นี่ไม่กันเลย
ประจำการคือแต่อยู่ละแต่ยังย้ำเศร้าว่าสันบ่อันว่าไอ้แก้มเจ้าบ่ได้ออกเหือเทแหงบ่สันบ่
มา ครับ
จังแม่นแบ่งลงอายดันว่าสงสัยแม่นไอพี่ทหารแต่ก่อนนี้
ลงแล้วบ่าวอ่ะ ลงให้แล้วบ่าวอ่ะ
สู้เพอ
สู่เจ้า
เล่าได้บ่
ว่ามันมีเสือสามหมื่นละอยู่
แต่เจ้าลูกกินสู่แต่เข้าจะได้
สู่เจ้า
ค่ายบ่ได้อยู่ไทยได้อายเอ่ยทหาร
ขนาดคนละจอก็ได้
สู่เจ้า
เลย
เอาคนละจอก็ได้
แล้วแม่นหลายปีหลังงานว่าอยู่ค่ายบ่ได้เอ่ยอยู่ลามีแต่เขาป่าไม้
อ่า เออ
เอากดไม่ลักมาห้องเอ็ดหมอนบ่ใส่ลักกันหลับการนอน
ถึงแล้วเนาะ
น้าแม่จูละแต่เป็นแนวหน้าฝนตกหำเข้านึ่งก็ตั้งจานเวลานั้นนาฝนตกหำเข้าสาร
บ่เอาตังค์บ่เอา
ทหารสูงหลายปีฝนตกหำเข้าสารมันวัดคือตั้งมาฝนตกหำเสื้อผ้า
ป้อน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 ให้หมอลำกัน ป้อนบอกหมอลำกัน
ลาคือล้างเหือใคร
โอ้ยบัดสาวบัดผู้สาวเพิ่นบอกป้อนป้อนแต่ผู้บ่าวนะ
สมัยเงินก่อนกี้เรื่องยามค่ำสัมผัสบ่ได้นอนมีมาบ่อายเอ่ยอันว่าคืนยามแลง
ผู้สาวน้องก็ป้อน
สุเจ้าหิวเนาะสุเจ้านะ
แล้วแม่นบ่ได้ลินขีดใจบ่ได้พักผ่อนนอนบ่ทันอุ่นเนื้อฝนพัดเทลงเฮินห้องหำมาสันบ่อันว่า นอนบ่ทันอุ่นคิงศัตรูมาก็ยังไกลน้องอายน้ออยู่ก็อยู่บ่ได้
จะได้จัดมานั่งเด้อ ให้สมแพงมานั่งที่
เวลานั้นแม่นบ่ละแต่เวลานั้นบ่ได้อยู่เย็นสุขน้องอายน้อมันจะมีความทุกข์พี่ก็ผ่านมาหลาย
จัดมานั่งจัดมานั่ง
คือแต่เวลานั้นความสุขกายบ่มีจักน้อยบัดทหารเป็นบาดจอยตกมาในบาดนี้
ให้สมแพงมานั่งที่
พอนะ
ทหารอยู่ในเมืองน้ออายน้อชีวิตเจ้าจังเมืองเมืองตาเจ้าจังเก่งไปเส้นเฮอได้ เราแต่แม่เลื่อนสันลาลาลานั้นสุป
สักหีน่อยค่อยเฮ็ด
บุญอ่อเนื้อลาสีเจ้าเป็นนายบุญผู้ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
เฮอเจ้าได้ลาพรแก้วดังกล่าวลำมาแต่ไอคำพายมาบุญเนยสมแพงเนยมาแต่เป็นเจ้าภาพ เฮอเจ้าลาบมาแต่รวยแบบนี้คือพรแก้วสาวนางลำมาดีก่อนลาลงท่อนี้แล้วไอฮักสองแพงเอ้ย
คือบอกว่าไอ้ฮักสมแพงวะ
บอกคันที่บ้านนี่คือฮักผู้เดียวว่านี่ห้องฮักสองคนเนาะไอ้ฮักสอง
ครับผม
โอ้ย
พักพักแท้ว่า